ใกล้ถึงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์เองเขาก็มีความหวังว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าจากการไปสำรวจล่าสุด ก็พบว่ายอดขายยังซบเซา ขณะที่สคบ.จังหวัดนครสวรรค์เองลงพื้นที่ตรวจสอบร้านจำหน่ายชุดเครื่องสังฆทานและชุดไทยธรรมนะคะ ซึ่งก็เน้นเรื่องของราคาที่ต้องเป็นธรรมและมีคุณภาพก่อนถวายพระ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดนครสวรรค์ตรวจสอบและให้คำแนะนำผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายชุดสังฆทานและชุดไทยธรรมในอำเภอเมืองนครสวรรค์หลังใกล้ถึงวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาซึ่งผู้บริโภคมักนิยมเลือกซื้อสินค้าประเภทชุดสังฆทานและชุดไทยธรรมเพื่อนำไปถวายแด่พระจำนวนมาก เจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการและได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากฉบับที่ 23 ปี 2550 ที่ต้องระบุรายละเอียดต่างๆของสินค้าเช่นขนาดปริมาณน้ำหนักจำนวนราคาหรือวันเดือนปีที่หมดอายุหากประชาชนพบเรื่องของการกระทำผิดนะคะก็สามารถที่จะร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคผ่านช่องทางสายด่วนสคบ. 1166 ค่ะ ส่วนบรรยากาศการซื้อเทียนพรรษาและเครื่องสังฆภัณฑ์ที่ย่านไนท์บราซ่าที่ถนนพุทธมณฑลตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกมีพุทธศาสนิกชนนะคะที่ไปเลือกซื้อเทียนพรรษาและเครื่องสังฆภัณฑ์สังฆทานเพื่อเตรียมนำไปทำบุญถวายพระในช่วงวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ แต่จากการไปสำรวจเบื้องต้นของผู้สื่อข่าวพบว่าปีนี้ต้นเทียนพรรษาตกแต่งมีการปรับราคาจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ไปกันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะบรรยากาศร้านจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์เทียนพรรษาชุดสังฆทานชุดอาบน้ำฝนหลายร้านในพื้นที่เทศบาลเมืองบึงกาฬก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะปกติเนี่ยทุกๆปีก่อนถึงวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประชาชนจะทยอยไปซื้อหาสิ่งของไปทำบุญแต่ปีนี้บางร้านแทบไม่มีคนเข้าร้านเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์แห่งหนึ่งบอกว่ายอดขายซบเซาเพราะสินค้าราคาทุกอย่างปรับตัวขึ้นทั้งหมดทั้งผ้าอาบน้ำฝนเทียนพรรษาชุดสังฆทานราคาขึ้นร้อยละ 15-25 ทางร้านก็จำเป็นต้องปรับราคาขายอย่างละ 10-20 บาทเช่นเทียนขนาดกลางจากเดิมขายเล่มละ120 บาทก็ปรับเป็น140 บาทค่ะ